ตั้งแต่บ้านเรามีพรรคการเมืองพรรคนี้เกิดขึ้นนะฮะพรรคที่สีแสบสันเนี่ยนะครับแล้วก็มีคนของพรรคนี้ได้เป็นสสมันก็เกิดข่าวฉาวโฉ่มาโดยตลอดและข่าวหลายๆข่าวนั้นก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสารบบการเมืองของบ้านเรามันก็มาเกิดขึ้นกับพรรคนี้ล่าสุดก็เรื่องของผู้ช่วยสสคือสสคนหนึ่งเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะมีทีมงานช่วยทำงานแปดคนเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวหนึ่งเป็นผู้ชำนาญการสองเป็นผู้ช่วยสสห้านะครับแต่ละคนนั้นมีเงินเดือนผู้เชี่ยวชาญกินเงินเดือน สองหมื่นสี่พัน ผู้ชำนาญการและผู้ช่วยสสกินเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เงินภาษีของเรานะฮะจ่ายให้กับคนแปดคนนี้นะครับแปดคนนี้ถ้าจบปริญญาโทเป็นได้เลยถ้าจบปริญญาตรีจะต้องปฏิบัติหรือเคยประสานงานทางการเมืองมาไม่น้อยกว่าสองปีถ้าจบปวสจะต้องเคยปฏิบัติหรือประสานงานทางการเมืองมาไม่น้อยกว่าสี่ปีปวชไม่น้อยกว่าห้าปีถ้าจบมัธยมปลายจะต้องเคยปฏิบัติหรือประสานงานทางการเมืองมาไม่น้อยกว่าเจ็ดปีที่ตกเป็นข่าวก็คือสสกทมคนหนึ่งของพรรคนี้ ไปเซ็นลงนามรับรองให้เด็กม สี่ มัธยมสี่เนี่ยนะฮะ เป็นผู้ช่วยสสครับกินเงินเดือนจากเราเราท่านท่านเดือนละหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้านะฮะแสดงว่าเด็กคนนี้เคยปฏิบัติหรือประสานงานทางการเมืองมาไม่น้อยกว่าเจ็ดปีตั้งแต่อยู่ป สี่ เลยเหรอไอ้น้อง ตั้งแต่อยู่ป สี่ เลยนะ ทำกันขนาดนี้ตอนที่อัดคลิปเนี่ยนะฮะสสกทมคนนี้ที่เด็กคนนี้เป็นผู้ช่วยเนี่ยนะครับยังไม่ปรากฏตัวไม่รู้กบดานอยู่ที่รูไหนไม่ออกมาอธิบายข้อเท็จจริง และไหนจะมีประเด็นเรื่องของพรรคที่ไปไปกันเงินของผู้ช่วยสสเดือนละหมื่นห้าเนี่ยเอามาคนละ สองพัน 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 เอาไปแจกให้กับชาวบ้านเป็นค่าสมาชิกพรรคการเมืองพรรคนี้ฮะปกติชาวบ้านจะมาเป็นสมาชิกพรรคต้องจ่ายเงินพรรคออกให้ฮะพรรคออกให้และก็มีข่าวว่าประชาชนบางคนชาวบ้านบางคนยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคของพรรคนี้ ดูสิฮะเรื่องนี้อาจารย์ทันกวินไปร้องกกตให้ยุบพรรคนี้นะฮะ คือจะเอาจำนวนสมาชิกมากเข้าว่าคือจำนวนสมาชิกของพรรคแต่ละพรรคเนี่ยมันมีผลถ้าเกิดพรรคไหนมีสมาชิกมากๆก็จะได้เงินค่าบำรุงพรรคจากกกตมากขึ้นตามไปด้วยนะครับและไหนจะมีข่าวสส ไปแจกน้ำดื่มยี่ห้อโลโก้เป็นหน้าของตัวเองแต่น้ำดื่มมันต้องมีตราอย.ปรากฏว่าน้ำดื่มของสสคนนี้ไม่มีตราอย.ครับมันไปยืมเอาตราอย.ของน้ำดื่มยี่ห้ออื่นมาแปะเอาไว้ก่อนแล้วไปแจกให้ประชาชนดื่มกินเฮ้ย น้ำดื่มเนี่ยนะ คุณให้ประชาชนดื่มเนี่ยคุณต้องมีตรา อย.ต้องผ่าน ไม่มีตรา อย.ครับแต่มันจะแจกมันไปเอาตรา อย.ยี่ห้ออื่นมาแปะเอาไว้เฉยเลยทำแบบนี้ก็ได้ดูพรรคนี้มันทำเสียมันเหลือเกินจริงๆไอ้พรรคนี้ คลุมเครือทำอะไรไม่ตรงไปตรงมาทำอะไรไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องนะฮะไม่โปร่งใส ทำอะไรที่แบบ มันเป็นที่สงสัยมาโดยตลอด ทำไมบ้านเมืองเราจึงมีพรรคการเมืองแบบนี้และมีสสพันแบบนี้ของพรรคการเมืองนี้